สวัสดีค่ะ เพื่อนๆชาววัยเก๋าเกาะติดไซเบอร์ ขอแนะนำตัวหน่อยนะคะ ชื่อณกฤตาค่ะ ฉัตรนันทกุล หมายเลข ห้า เอ คิว ห้า ชื่อเล่นว่าสุ่ยค่ะ สุ่ยอายุ ห้าสิบแปด ปีกับอีก หก เดือนค่ะ ก็อดีตอะค่ะ ไม่ใช่อดีต ก่อนโควิด สุ่ยทำเป็นทำงานเป็นมัคคุเทศก์พานักท่องเที่ยวต่างชาติชาวฝรั่งเศส หรือคนที่พูดภาษาฝรั่งเศสมาเที่ยวเมืองไทย แล้วก็ก็ทำมาสิบกว่าปี ก่อนหน้านั้นสุ่ยก็เป็นวิศวกรอยู่ในโรงงาน จนถึงเป็นผู้ช่วยผู้จัดการโรงงาน แล้วก็ไปเรียนที่ต่างประเทศ ก็คือไปเรียนที่ฝรั่งเศส กลับมาไปเรียนโทกลับมาก็ อ่า กลับมาก็มาทำงานเป็นมัคคุเทศก์เลยค่ะ ก็สิบถึงตอนนี้ก็สิบกว่าปีแล้วค่ะ เนื่องจากสถานสถานการณ์โควิด ตั้งแต่ปี ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ตั้งแต่ต้นปีก็ไม่ได้ทำงาน แล้วก็ ก็ค่ะ เพิ่งมาต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก็เริ่มทำงานเป็นผู้ช่วยนักวิจัยของมหาลัยเกษตรค่ะ แล้วก็คณะวิทยาศาสตร์ ก็แล้วแต่ทางอาจารย์เขาจะสั่งงานแต่ละเดือน โดยมากแล้วปีนี้เราก็ทำงานกันที่ทำงาน work from home อยู่ที่บ้าน ก็เข้าไปส่งงานส่งเอกสารค่ะ แล้วก็ ก็ได้มาได้ไปอบรมที่กรมส่งเสริมพาณิชย์ของกระทรวงอุตสาหกรรม ก็ได้เป็นเทรดเดอร์ของการมาขายหน้ากากผ้าฝ้ายสามมิติย้อมครามของธรรมชาติ ณ ปัจจุบันก็เอาสินค้ามาขายในตลาดยังแฮปปี้ค่ะ ข้อสิ่งที่สุ่ยจะพูดเกี่ยวกับเรื่องของการหลอกลวงทางทางไซเบอร์ค่ะ หรือข้อข่าวสารที่ไม่เป็นจริงอะค่ะ จากประสบการณ์ของส่วนตัวตัวเองเลยอะค่ะ ก็คือว่าคนมักจะมา add เป็น friend เป็น add หรือคือขอเพิ่มเป็นเพื่อนใน Facebook แล้วบางสมัยก่อนเราก็ ก็กดเพิ่มเพื่อนไปเรื่อยๆ อย่างส่วนมากจะเป็นพวกชาวต่างชาติ เขาก็จะเข้ามาใน Messenger มาขอคุยด้วย ซึ่งบางครั้งเราก็ เออ แค่สวัสดี ฮัลโหล คุณเป็นไงบ้าง คือถ้า ถ้าถามมากๆ คือสักประโยคคำที่สาม ส่วนก็แค่สวัสดี แล้วสิเป็นคนไม่ชอบคุยกับคนที่เราไม่รู้จักแล้วเราไม่เห็นหน้า ก็จะมีคนที่ เอ่อ พอเราไม่คุยด้วย เขาก็ ส่งภาพลามกเข้ามาค่ะ เราก็ ไปบล็อกที่ Facebook จากที่บล็อกที่ Facebook อะค่ะ เขาสามารถเข้าไลน์เราได้ ซึ่งเราไม่ทราบว่าเขายังไง เราก็ตามไปบล็อกตามที่ไลน์ เพราะว่าคนพวกนี้เนี่ยแย่มาก หลังๆเนี่ยสุ่ยแก้ไขปัญหาโดยการที่ว่าก่อนที่เราจะเพิ่มเพื่อนกับใคร เราจะเข้าไปดูในโปรไฟล์เขาก่อน บางคนน่ะตัวโปรไฟล์ไม่มีอะไรเลย มีแค่รูป สองสามรูปแล้วก็เพิ่งตั้งขึ้นมา เราก็จะลบทิ้งเขาหมดเขาหมดเลย เพราะบางคนไม่ทราบว่าสามารถจะเข้ามาในอีเมลเราได้ด้วยซ้ำไป ซึ่งเขาแฮ็กทั้งหมดเลย แล้วหลังจากนั้นอีเมลเราก็จะใช้ไม่ได้ ดังนั้นวิธีการของเราก็คือว่าเราเริ่มตั้งแต่คือเราลบความเป็นเพื่อนเขาออกตั้งแต่เริ่มต้นเลย เพราะเราเข้าไปอ่านแล้วโปรไฟล์เขา ไม่น่าสนใจไม่ แล้วก็เขาไม่เคยเป็นเพื่อนของเพื่อนเราเลย บางบางคนถ้าเขาเคยเป็นเพื่อนของเพื่อนเรา เราก็จะไปดูโปรไฟล์เขาว่าเขาเป็นใครยังไงมี ทำงานอะไรมีความแนวความคิดแบบไหนยังไง ถ้ามันตรงตรงกับเราแล้วเราก็หรือเป็นเพื่อนของเพื่อนเราเราก็เพิ่มเป็นเพื่อนได้ค่ะ เพราะเป็นยังไงปัจจุบันเรา นอกจากความเป็นเพื่อนแล้วเราก็ยังคิดว่าตัวเรายังทำ ทำการขายออนไลน์ใน Facebook ยังทำ ยังทำเพจที่เป็น เป็นเพจของสุ่ยตะลอนทัวร์เรื่องของการทำทัวร์นะคะสุดท้ายนี้สุ่ยก็ขอเตือนเพื่อนๆว่าก่อนที่จะเพิ่มเพื่อนก็ ทำอย่างทำตามที่สุ่ยบอกอาจจะป้องกันปัญหาได้อะก็ฝากไว้นะคะหน้ากากหน้ากากสามมิติย้อมครามอะค่ะที่อยู่ในตลาดยังแฮปปี้รบกวนช่วยอุดหนุนหรือช่วย คอมเมนต์หรือช่วยเข้ามาสอบถามด้วยค่ะหรือว่าเข้าไปใน Facebook สุ่ยตะลอนทัวร์จะมีสถานที่ท่องเที่ยวที่สุ่ยทำท่องเที่ยวไว้ทั้งในทั้งต่างต่างประเทศหรือพาคนตาบอดไปเที่ยวหรือว่าทำอีเวนต์เปิดตัวหนังสือเปิดตัว การประชุมด้วยค่ะขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ